สวัสดีครับกับผมนศท.พงศภัค ย้อยนวลชั้นปีที่1/1ผลัดที่6
สวัสดีครับ ผมนศท.อัศม์เดช หนูคง ชั้นปีที่1/1ผลัดที่6
สวัสดีครับผมนรทพีรพัฒน์ บัวเนี่ย ปีที่1/1ผลัด6ครับ
ประวัติความเป็นมาอาณาจักรสุโขทัย การก่อตั้งสุโขทัยขึ้นเมื่อพ.ศ. 1780 โดยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ทรงมีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว ทรงสถาปนาสุโขทัยขึ้นมาสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับชนชาติไทย สุโขทัยเป็นราชอาณาจักรของชาติไทยอยู่ประมาณ200 ปี จึงถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาเมื่อพ.ศ. 1981 เดิมทีสุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโว้ คาดว่าเริ่มเป็นสถานีการค้าราวพุทธศักราช 1700 ในรัชสมัยของ พระยาธรรมิกราช กษัตริย์ละโว้ โดยมีพ่อขุนศรีนาวนำถมเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองและขยายกิจการในเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ต่อมาพ่อขุนศรีนาวนำถมสวรรคต ขอมสบถโขนลำพง ซึ่งคล้ายกับเป็นผู้ตรวจการจากลวรัฐเข้าทำการยึดอำนาจปกครองสุโขทัย จึงทำให้พ่อขุนผาเมืองพระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถมเจ้าเมืองราชและพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองยาง ตัดสินพระทัยจะยึดดินแดนคืนการชิงอำนาจจากผู้ปกครองเดิมคืออาณาจักรขอมเมื่อพ.ศ. 1781 และสถาปนาเอกราชให้กรุงสุโขทัยขึ้นเป็นรัฐอิสระและไม่ขึ้นตรงต่อรัฐใด
และพ่อขุนผาเมืองก็กลับยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาว พร้อมทั้งพระแสงขรรค์ชัยศรีและพระนามกำมรเตรง คันศรีอินทรบดินทราทิตย์ ซึ่งพระเจ้าชัยมันที่ 7ทรงพระราชทานให้พ่อขุนผาเมืองก่อนหน้านี้โดยคาดว่าเหตุผลคือพ่อขุนผาเมืองมี พระนางสิงขรเทวีพระมเหสี ราชธิดาของพระเจ้าชัยมันที่ 7ซึ่งพระองค์เกรงว่าชาวสุโขทัยจะไม่ยอมรับแต่ก็กลัวว่าทางขอมจะไม่ไว้ใจจึงมอบพระนามพระราชทานให้พระแสงขรรค์ชัยศรีขึ้นบรมราชาภิเษกพ่อขุนผาเมืองให้เป็นกษัตริย์ เพื่อเป็นการตบตาราชสำนักขอม หลังจากมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี และมีพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นปฐมกษัตริย์แล้ว พระองค์ดูแลพระราชอาณาจักร และบำรุงราษฎรเป็นอย่างดี พระมหากษัตริย์ พระองค์ ที่ 3 พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงพระปรีชาสามารถทั้งในด้านนิติรุกศาสตร์ การปกครอง กฎหมาย วิศวกรรม ศาสนา ความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศ เป็นต้น ผลงานของพระองค์ที่ปรากฏให้เห็นอาทิ ศิลาจารึกที่ค้นพบในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่อธิบายถึงความเป็นมา ลีลาชีวิตของชาวสุโขทัยโบราณ น้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ การพิพากษาคดี นอกจากนี้ยังมีผลงานทางวิศวกรรมชลประทาน คือ เขื่อนสรีดภงส์ ที่เป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้ง มีการทำท่อส่งน้ำจากตัวเขื่อนมาใช้ในเมือง
พระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงศาสนามากที่สุดคือ พระเจ้าลิไทใน รัชสมัยของพระองค์มีการสร้างวัดมากที่สุด กษัตริย์พระองค์สุดท้ายในฐานะรัฐอิสระคือพระมหาธรรมราชาที่สี่ ต่อจากนั้นอาณาจักรได้ถูกแบ่งส่วนออกเป็นของอาณาจักร อยุธยาและอาณาจักรล้านนา จนในที่สุดอาณาจักรทั้งหมดก็ถูกรวมศูนย์ เข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา โดยสมัย สมเด็จพระราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยาแห่งอาณาจักรอยุธยา สุโขทัยถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน 1. พระยาบาล บรมมหาธรรมราชา ครองพิษณุโลก พระยาราม ครองสุโขทัย พระยาเฉลียง ครองเฉลียง พระยาแสนสอยดาว ครองกำแพงเพชร พื้นที่อาณาจักรสุโขทัย ทิศเหนือเมืองแพร่ ปัจจุบันคือแพร่ เป็นเมืองปลายแดนด้านเหนือสุด 2. ทิศใต้มีเมืองพระบาง ปัจจุบันคือนครสวรรค์ เป็นเมืองปลายแดนใต้ 3. ทิศตะวันตกมีเมืองฉอด ปัจจุบันคือแม่สอด เป็นเมืองชายแดนที่จะติดต่อเข้าไปยังอาณาจักรมอญ 4. ทิศตะวันออกถึงเมืองสะค้า ใกล้แม่น้ำโขงในเขตภาคอีสานตอนเหนือ